สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะหรือ สองพันยี่สิบสี่ ครับวันนี้ลูกค้าเอา NISSAN นะครับ มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยนะครับ ของร้านวุฒิสตันนะครับ นี้ลูกค้าติดไปแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับรีวิวการใช้งานนะครับตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับรีโมทจะเป็นตัวแบบนี้นะครับพับได้นะครับ ดอกกุญแจก็เอาไปกัดกระดอกเก่ามันได้นะครับตัวนี้ยังไม่ได้กัดให้ลูกค้าไปกัดเองนะครับ การใช้งานก็ปุ่มแรกก็คือล็อกนะครับ ประตูก็จะถูกล็อกทันทีนะครับ อย่างนี้นะครับเปิดไม่ได้ถ้ามีใครมาพังประตูเปิดสวิตช์คุณเพื่อเปิดประตูเข้าไปสตาร์ทนะครับถ้าเปิดประตูออกนะครับรถก็จะร้องนะครับ เห็นไหมครับ ตัดระบบสตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะมากดปลดล็อกที่รีโมทนะครับรถถึงจะสตาร์ทได้นะครับ อ่านี่สตาร์ทติดเรียบร้อยครับ ก็ดับได้ปกตินะครับ กรณีที่เราสตาร์ทรถ เรียบร้อยแล้ว แล้วประมาณสัก สามสิบวินะฮะเราเหยียบเบรกนะครับประตูก็จะล็อกอัตโนมัติทั้งสี่ตัวนะครับ สมมติเราเข้าไปนั่งนะครับแล้วปิดประตูนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็ จะทำการขับนะครับก็คือเหยียบเบรกนะครับ ต้องรอมันประมาณสักสามสิบวินะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันจะรอจังหวะที่เราเลี้ยวรถเลี้ยวอะไรแล้ววิ่งออกไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณสามสิบถึงเกือบหนึ่งนาทีนะครับมันก็จะเหยียบเบรกแล้วมันจะล็อกให้อัตโนมัติแต่พอเวลาเราดับเครื่องนะครับ มันก็จะคลายล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่าเห็นไหมครับประตูถูกปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วปิดนะครับก็ล็อก เรียบร้อย อันนี้ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับเป็นสัญญาณกันขโมยด้วยนะครับตัวนี้ตัดระบบสตาร์ทนะครับ ถ้าประตูถูกพังถูกงัดแงะก็มันจะร้องและสตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคขอบคุณครับ